สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ กับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ในที่สุดก็มาสักทีนะครับ กับคันที่โหดสุดนะครับ เหนียวจัดนะครับ ทั้งโหดทั้งเหนียวนะครับนี่กับเจ้า G-Max Tomana Harvest นะครับ <coughs> ตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ โอ้โห คลิปอัดคลิป test นี่เพียบไปหมดนะครับ แล้วก็รอกันมานาน วันนี้ผมจัดเข้ามาให้เฉพาะสายโหดนะครับ บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้จัดให้เฉพาะสายโหดอย่างเดียวนะครับ นะ เจ้าโทมาน่านะครับ G-Max ก็บางคนนะครับอาจจะงงหน่อยนะครับ ว่าทำไมเรียกว่าคัน G-Max โทมาน่าก็คือแบรนด์ของ G-Max นะครับ เพียงแต่ว่าบางทีเรียกโทมาน่าแล้วลูกค้าไม่ค่อยชินหูนะครับ นะก็จะเรียกว่าคัน G-Max Harvest ละกันนะครับ นี่ครับจะเข้าใจง่ายดี มาตัวปี 2020 นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ชุดแต่งดำทองเหมือนเดิมนะครับแบงค์ X Cross นะ receipt โทมาน่านะครับ เป็น receipt แต่งนะครับนี่ receipt แต่งนะครับ หมุนหัวนี่ได้เลยนะครับ นะแบงค์ X Cross บอกแล้วนะครับว่าคลิปนี้เฉพาะสายโหดเท่านั้นนะครับ เพราะว่าจัดมาแต่ weight โหดๆนะครับ คนที่จะล่าชะโดล่าเก๋านะครับ นะเอาไปตีเหยื่อชายฝั่งนะครับ ตีกระมงนะครับ cast เหยื่อ jig ตกพวกอินทรงอินซีสลงสละจีทง GT ได้หมดนะครับ นะ หลังๆนี่คนเริ่มใช้ชุด bait ไปตกกันเยอะนะครับ ซึ่งมันถนัดมือนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ถนัด spin ก็ใช้ spin นะครับ ถนัด bait ใช้ bait นะครับ อ้าวมาเรามาเริ่มกันที่ไกด์ก่อนเลยนะครับ ไกด์ก็จะเป็นไกด์ซิกทรง K นะครับ ใส่ top อย่างดีมาให้เรียบร้อยนะครับ รอบนี้ เน้นใช้งานครับ ไปถึงใช้งานได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมไล่กลับมาให้ดูความสวยนะครับ ก็คลิปนี้ให้ดูความสวยไปเลยนะครับ มา3 weight โหดๆทั้งนั้นครับ รับรอง นะโหดๆทั้งนั้นครับ ไกด์นี่รองรับสาย N แล้วก็สาย PE นะครับ ลูกค้าเคยใส่ใหญ่สุดก็ PE 5 นะครับ แกบอกแกจะงัดจะอัดอย่างเดียวครับ นะ นี่ชุดแต่งดำทองนะครับอ่ะมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ weight แรก ก็ weight สำหรับสายโหดน้องใหม่นะครับ12 25 นะครับ ตีเหยื่อ15 45 กรัมนะครับ คันเป็นคัน bait นะครับ ยาว6ฟุตท่อนเดียวนะครับ นะทั้ง3 weight ความยาวเดียวกันนะครับ6ฟุต6ท่อนเดียวนะครับ นี่ ก็อ้าวเอางี้ก่อน12 25 ก็สำหรับคนที่ ความโหดน้อยหน่อยนะครับ ตกทั่วไปนะงานวางงานอะไรอย่างนี้นะครับ ตีเหยื่อตัวไม่ใหญ่มาก แล้วก็หมายเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นหมายป่าหรือว่าเป็นหมายก่ำอะไรเงี้ยนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้าฮิตไปตกปลาตามก่ำกันเยอะนะครับ ตาม สะพานนะครับบางทีพวกปลาเก๋าเนี่ยเขาอยู่ตามสะพานอยู่ตามก่ำอยู่ตามกังหันนะครับก็อาจจะต้องใช้ weight โหดๆหน่อยเพื่องัดออกมานะครับ weight 12-25 นี่ก็จะเป็น weight แบบเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่เริ่มต้นอยากจะใช้เหยื่อใหญ่นะครับก็แนะนำให้ซื้อ 12-25 ก่อนนะครับ ส่วน 15-30 weight โหดจัดนะครับครั้งที่แล้วนี่มาแป๊บเดียวหมดนะครับตัวนี้โหดจริงๆนะครับสายงัดเลยครับ นะครับ15-30ตีเหยื่อเริ่มต้น20กรัมถึง55กรัมนะครับแล้วก็พวกมือ big bait นะครับมือตกชะโดนะครับ ปั่น butt bait ขนาดใหญ่ spinnerbait ขนาดใหญ่นะครับเหยื่อ2ท่อนตัวใหญ่ๆนะครับนะจัดตัวนี้ได้เลยนะครับ15-30นะส่วน weight ใหม่ล่าสุดนะครับสำหรับคนที่ โหดจัดนะครับจะงัดอย่างเดียวไม่ทำอะไรแล้วนะครับจะงัดอย่างเดียวนะครับ นี่จัดตัวนี้เลยนะครับ Gmax Harvest 20-40 สำหรับหมายที่เป็นแบบ ก่ำหอยนะครับบางทีเราต้องตีเหยื่อเข้าไปในก่ำนะครับหรือว่าเราไปยกแถวสะพานนะครับ บางทีมันกินแล้วเราต้องอัดอย่างเดียวนะครับไม่งั้นมันพันเสาพันก่ำหมดนะครับหรือว่าบางคนที่ เอาไปลุยแถวงานกังหันนะครับจำเป็นต้องงัดออกมาจัดตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะตอบโจทย์คนที่เอาไปตีเหยื่อชายฝั่งด้วยนะครับพวกตีเหยื่อปลอมชายฝั่งที่ตีมีนาวขนาดใหญ่นะครับ นะตีเหยื่อ jig cast เหยื่อ jig นะครับสามารถใช้ได้นะครับตีพวก pencil ตัวใหญ่ๆตีป๊อปแต่ก็ไม่ใช่ป๊อปแบบป๊อป GT ตัวแบบ100กรัมอย่างเงี้ยนะครับก็ป๊อปขนาดกลางนะครับก็ตอบโจทย์อยู่ตัวนี้นะครับ นะ20-40ครับโหดจัดจัดให้พิเศษเลยครับตัวนี้เพราะว่าครั้งที่แล้วลูกค้าก็ request มาบางคนบอกมันยังอ่อนไปพี่มันยังอ่อนไปผมจัดให้20-40นะครับตัวนี้โหดๆเลย งัดอย่างเดียวครับนะแบงค์เอ็กคอร์ส บางคนคิดว่า20-40ใหญ่ไหมพี่ไม่ใหญ่นะครับใหญ่เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าแบงค์เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีก แล้วมันไม่ได้แข็ง มันปลายมันไม่ได้แข็งอย่างที่ทุกคนคิดนะครับเพราะที่ผมสะบัดดูอ่ะ มันก็ยังให้ตัวอยู่ครับ นะ สามารถตีได้ครับตีสบายเลยแหละแต่ต้องเหยื่อที่มีน้ำหนักหน่อยแค่นั้นเองนะครับ มา ก็ราคาเดิมครับ 1,490 บาทบวกค่าส่ง EMS 200 นะครับ นะ 1,490 บาทบวกค่าส่ง EMS 200 นะครับจัดส่งทั่วประเทศไทยไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับเราส่งให้หมด นี่เดี๋ยวเวทใหม่นี่ผมต้องเอาไปลองกันหน่อยนะครับพอดีเพื่อนชวนไปกำป่วนนะครับที่ระนองนะครับเดี๋ยวว่าจะไปลองตีกระมงดู นะถ้าไม่ติดพายุนะครับอาจจะได้ผลงานกลับมาฝากนะครับนี่30-60 กรัมนะครับว่าจะเอาไปแคสพวกมีนาวทะเลนะครับ สนุกสนุก อ้าววิธีการสั่งซื้อเหมือนเดิมนะครับ crop รูปให้ติดชื่อสินค้าหรือติดรูปสินค้านะครับหรือถ้ารู้ชื่ออยู่แล้วก็พิมพ์มาเลยพี่ผมเอาคัน G-Max Harvest Weight 15-30 1คันครับ 20-40 1คันครับนะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะได้ตอบให้รวมยอดให้นะครับ นะ พิมพ์มาเลยครับพิมพ์ทิ้งไว้เลยบางทีตอบช้าบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะว่าแอดมินเหลือแค่2คนนะครับก็กลับบ้านกันไปบ้างนะครับติดภารกิจส่วนตัวกันบ้างนะครับผม ก็พยายามจะตอบให้เร็วที่สุดนะครับไม่งอนกันนะครับ นะ บางทีลูกค้าหน้าร้านเยอะก็ตอบไม่ทันนะครับแอดมินก็ต้องมาช่วยขายนะครับ โอเค ก็ใครมองหาอยู่นะจัดให้ครับโหดๆบอกแล้วคลิปนี้คลิปโหดครับ ใครที่มีหมายเป็นแบบวังเป็นแบบป่านะครับรกๆผมแนะนำนะครับต้องเวทนี้นะครับอยู่แน่นอนนะครับหรือว่าสาวก big bait สาวกเหยื่อยักษ์นะครับอยู่ นะครับ และราคามันไม่แพงครับไม่ถึง 1,500 1,490 บาทเลือกเวทมาเลยครับเอาเวทที่ชอบนะครับบวกค่าส่ง200บาทเท่านั้นนะครับ นะโอ้ยชอบมากเลยตัว20-40นี่เดี๋ยวผมต้องลองสักหน่อยแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะได้ลองหรือเปล่าครับมันมาแค่15คันเอง20-40มันมาไม่เยอะนะครับลืมบอกก็รีบจัดกันด่วนนะครับ โอเคคลิปนี้ผมฝากไว้เท่านี้นะครับ 1,490 บาทราคาเดียวกันทั้ง3เวทนะครับบวกค่าส่ง200นะครับ นะโอเคครับสวัสดีครับ